การประชุมเครือข่ายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของอาเซียนหรืออาเซียน OSHNET ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 11-22 เมษายนนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย พัฒนาขีดความสามารถ ทั้งในด้านของการศึกษา ค้นคว้า วิจัย อบรม และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันในภูมิภาคอาเซียน สำหรับการประชุมครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยประเทศในกลุ่มอาเซียน 10 ประเทศ องค์การแรงงานระหว่างประเทศ และหน่วยงานสนับสนุนจากประเทศนอกกลุ่มอาเซียน หรือผู้สังเกตการณ์เช่นตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศเยอรมันเป็นต้น ขณะที่ประเทศไทยมีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นตัวแทนและเป็นเจ้าภาพในงาน และพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ดำเนินการเสริมสร้างองค์ความรู้เรื่องโรคเอดส์หรือ HIV การป้องกันและการดูแลสุขภาพของผู้ใช้แรงงาน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ควบคู่กับการทำให้ผู้ใช้แรงงานสามารถทำงานร่วมกับผู้ติดเชื้อได้อย่างปลอดภัยและเป็นปกติ ไม่ถูกรังเกียจจากสังคม ซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมในปีที่แล้ว ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพการประชุม ที่เน้นการให้ความสำคัญเรื่องโรคเอดส์ในสถานประกอบการ
การที่เราประชุมกันบ่อยๆเนี่ยทำให้เรามีมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลมากขึ้น นะครับรวมทั้งเริ่มมีมาตรฐานของอาเซียนเกิดขึ้น นะครับซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานสากล
สำหรับในปีนี้กระทรวงแรงงานกำหนดให้ปี 2558 เป็นปีแห่งการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยในสถานประกอบการ นายพิรพัฒน์ พรสิริเลิศกิจ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวว่า สิ่งสำคัญที่จะต้องปลูกฝังผู้ใช้แรงงานทุกคน คือจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เพราะแม้ว่าภาครัฐจะมีแนวทางหรืออุปกรณ์ป้องกันที่ดี และมีประสิทธิภาพ แต่หากผู้ใช้ขาดจิตสำนึกที่จะป้องกันตนเองจากอันตราย ก็เป็นเรื่องยากที่การดำเนินการของภาครัฐจะประสบความสำเร็จได้
การทำงานทุกอย่างเนี่ย กฎหมายมีกำหนดไว้หมดนะครับการทำงานในที่สูงนี่ต้องมี safety belt นะครับต้องมีสายรัดต้องมีอะไรต่างๆคือกฎหมายในกำหนดไว้หมด มีอุปกรณ์ เฉพาะตัวเนี่ยกำหนดไว้หมดเลยจะต้องมีอะไรต่างๆแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะทุกคนขาดการสำนึกตัวนี้ขาดจิตสำนึกตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดถ้าเรายังแก้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ย เราอย่าหวังเลยว่าความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้นได้ 100%
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวต่อว่าประเทศไทยซึ่งได้รับมอบหมายและดูแลรับผิดชอบในด้านสารสนเทศด้านความปลอดภัย
แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่เราสร้างจิตสำนึกตัวนี้เกิดขึ้น
จะนำดัชนีตัวชี้วัดการขับเคลื่อนด้านความปลอดภัย ไปรายงานต่อที่ประชุม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับองค์ความรู้ของประเทศต่างๆในกลุ่มสมาชิกอาเซียน และนำไปสู่การร่วมกันพัฒนาให้ทุกประเทศเดินหน้าไปพร้อมกันตามมาตรฐานสากล
Or some other areas in the remote areas that is a little.